การแข่งขันกีฬาฟุตบอลคริสต์มาสคัพครั้งที่ สิบสี่ ณ สนามวัดนักบุญยอเซฟ ตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลคริสต์มาสคัพครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ณ สนามวัดนักบุญยอเซฟ ตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร การแข่งขันกีฬาฟุตบอลครั้งนี้เพื่อให้เยาวชนมีการพัฒนาทักษะในเกมกีฬา เชื่อมความสามัคคีในหมู่นักกีฬา และต่อต้านยาเสพติด โดยมีนายอัมพันธ์มากอำไพ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นำทีมนักกีฬาฟุตบอลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เข้าร่วมแข่งขันกีฬาฟุตบอลในคู่พิเศษ ระหว่างผู้นำถ้ำสิงห์กับทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
บอลอยู่ที่หมายเลขสิบสามครับสำลิด ถ่ายบอลเข้ากลางกิติศักดิ์พรหมรักคืนกับหลังให้กับมานพสมบูรณ์ จ่ายไปทางด้านซ้ายคืนกลับให้กับถ้ำสิงห์ซะ ผู้ใหญ่ป้อมยังไงครับแล้วก็ผู้ใหญ่กระเชแม่ขาเริ่มอ่อนแล้วครับลงไปไม่ถึงหนึ่งนาที ถ่ายคืนกลับหลังครับอบจ บอลอยู่ที่หมายเลขกิจได้บอล ของบอลอยู่แล้วก็ชากันไหนโอ้โหฟิตครับ จังหวะนี้ โยนติดมานพสมบูรณ์แล้วจังหวะนี้เกือบไม่เกือบได้ครับแล้วถ้ำสิงห์ตัดบอลได้ที่ อบต.